อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
เจมส์ แมดดิสันเผยเคล็ดลับการปั่นลูกฟรีคิก ผมเติบโตขึ้นมาด้วยการดูเดวิดเบคแฮมปั่นฟรีคิก เขามักยืนด้วยการวางตำแหน่งเท้าซ้ายออกไปข้างหน้าก่อน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมพยายามประสานเข้ากับแนวทางของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่เจมส์ แมดดิสัน มิดฟิลด์ตัวเก่งของเลสเตอร์ เผยเคล็ดลับในการปั่นฟรีคิก ที่กลายมาเป็นทีเด็ดสำคัญของเจ้าตัว สองในห้าประตูที่ทำได้ในฤดูกาลนี้มาจากการยิงฟรีคิก เรียกได้ว่าการสังหารฟรีคิกกลายเป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายการค้าประจำตัวแมดดิสันไปแล้ว เซาท์แฮมป์ตันและนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นสองทีมที่ถูกแมดดิสันยิงใส่ในฤดูกาลนี้ และนั่นทำให้แมดดิสันสะสมประตูที่ยิงได้จากนอกเขตโทษไปแล้ว สิบเจ็ด ประตู นับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ที่ย้ายมาเล่นให้กับเลสเตอร์ และสถิตินี้มาเป็นอันดับสองของห้าลีกใหญ่ยุโรป เป็นรองเพียงแค่เมสซี่เพียงคนเดียวเท่านั้น กลับมาที่การปั่นฟรีคิก หนึ่งในภาพจำของแฟนบอลหลายคน โดยรูปแบบการยิงโค้งๆที่มุดลงอย่างรวดเร็ว กลายมาเป็นจุดเด่นของเขา ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นเด็กเยาวชนของโคเวนทรีซิตี้ อย่างไรก็ตาม การที่กองกลางวัย ยี่สิบห้า จะกลายมาเป็นผู้ช่ำชองในการยิงฟรีคิก ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เขาต้องผ่านการซ้อมอย่างหนัก และใช้ความพยายามอย่างมหาศาล เพื่อค้นพบแนวทางของตัวเอง เมดิสันบอกว่าการยิงฟรีคิกให้เป็นผล ไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้เพียงชั่วข้ามคืน วันเวลาที่คอยขัดเกลาเท่านั้น ที่จะเปลี่ยนให้เขากลายเป็นคนที่เก่งขึ้นได้ สำหรับผมแล้วการยิงฟรีคิกเป็นเรื่องของการทำซ้ำไปซ้ำมา การฝึกซ้อมจะช่วยคุณเก่งขึ้น การวางลูกบอลของผมไม่มีอะไรซับซ้อน ผู้เล่นบางคนชอบยิงตรงที่สูบลม ขณะที่บางคนชอบยิงตรงส่วนที่เป็นโลโก้ของฟุตบอล สำหรับผมแล้วสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ ผมเติบโตมาด้วยการดูเดวิดเบคแฮมปั่นฟรีคิก เขามักยืนด้วยการวางเท้าซ้ายออกไปข้างหน้าก่อน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมพยายามผสมผสานเข้ากับแนวทางของตัวเอง หลังจากที่วางลูกบอลแล้ว ผมชอบถอยเฉียงออกมาประมาณ สี่ถึงห้า ก้าว ขึ้นอยู่กับระยะการยิงของผมด้วย ผมจะวางเท้าซ้ายนำ ผมยืนแบบนี้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการยิงฟรีคิก เปิดลูกเตะมุมหรือวางบอลยาว เพราะรู้สึกว่าเหมาะสมกับตัวเอง ก่อนจะทำการยิงฟรีคิก ผมจะมองไปที่ผู้รักษาประตู และกำแพงของฝ่ายตรงข้าม รวมถึงมองเพื่อนร่วมทีม และประเมินทุกอย่างรอบตัว ผมชอบซอยเท้าเล็กน้อยเพื่อเป็นการสร้างจังหวะและพลังให้กับตัวเอง จากนั้นก็ค่อยก้าวไปยิง คุณควรใจเย็นให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แมดดิสันทิ้งท้ายว่าเคล็ดลับของเขาเป็นเรื่องของการเน้นวิถีและความเร็วของลูกฟุตบอล เขาจะพยายามยิงหนีมือผู้รักษาประตูให้มากที่สุด เพราะอย่าลืมว่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเต็มไปด้วยบรรดาในด่านฝีมือดี การยิงลูกฟรีคิกในน้ำหนักที่เบาจนเกินไป ทำให้การส่งลูกฟุตบอลไปกระทบตาข่ายเป็นไปได้ยาก การยิงฟรีคิกของผม ลูกบอลจะสัมผัสกึ่งหลังเท้าด้านในและปลายนิ้วเท้า มันจะช่วยให้ลูกฟุตบอลเกิดแรงหมุนแบบท็อปสปิน โดยจะพุ่งไปในอากาศ ข้ามกำแพงและมุดลงอย่างรวดเร็ว คุณต้องพยายามยิงให้แรงเข้าไว้ สำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกหากคุณยิงเบาเมื่อไหร่ คุณอาจจะทำสกอร์ไม่ได้ สิ่งที่ควรทำคือการบีบให้ผู้รักษาประตูมีโอกาสป้องกันน้อยที่สุด นอกจากนี้แมดดิสันยังฝึกฝนการยิงฟรีคิกของตัวเองต่อไป เสริมด้วยการศึกษาแนวทางจากบรรดาแข้งระดับโลกพรแสวงเหล่านั้น ถูกกลั่นออกมาเป็นสไตล์ของตัวเอง เพราะเขาตระหนักดีว่าลูกนิ่ง ถือเป็นจุดชี้เป็นชี้ตาย ที่ช่วยให้ทีมเก็บผลการแข่งขันตามที่ต้องการได้เลย เลสเตอร์ซิตี้ทีมบ๊วยแห่งพรีเมียร์ลีกยกเลิกกิจกรรมอวยพรวันเกิดบนสกอร์บอร์ด หลังแฟนๆ ใช้เป็นพื้นที่ยุให้ปลดเบรนแดน ร็อดเจอร์ เลสเตอร์เปิดโอกาสให้แฟนบอลที่สนใจ ส่งอีเมลเข้ามาแจ้งความประสงค์กับสโมสร พร้อมกับค่าบริการ ยี่สิบ ปอนด์ แต่ปรากฏว่ามีแฟนบอลจำนวนหนึ่งแกล้งปลอมชื่อของตัวเอง โดยใช้ชื่อที่สื่อถึงการปลดเบรนแดน ร็อดเจอร์แทนอาทิเช่น แซค ร็อดเจอร์ เบรนแดน นาฟ หรือแม้แต่แซค ร็อดเจอร์ที่พ้องเสียงกับคำว่าแซคเข้ามา ดังนั้นเลสเตอร์จึงตัดสินใจคืนเงินให้กับแฟนบอลเหล่านั้น พร้อมยกเลิกกิจกรรมขึ้นป้ายอวยพรวันเกิดในเกมดวลคริสตัลพาเลซในวันที่ สิบห้า ตุลาที่จะถึงนี้ และงดแสดงความเห็นถึงเรื่องนี้หลังได้รับการติดต่อจากนักข่าว ด้านแฟนบอลรายหนึ่งที่รับเงินคืนมาได้แคปข้อความที่เลสเตอร์ส่งมาให้ผ่านทางทวิตเตอร์โดยมีใจความว่า สวัสดีสจวต ผมเห็นคุณจ่ายเงินเพื่อประกาศวันเกิดบนสกอร์บอร์ดในเกมกับคริสตัลพาเลซแล้ว แต่เราไม่สามารถแสดงข้อความของคุณได้ เราจะคืนเงิน ยี่สิบ ปอนด์ในบัญชีให้คุณด้วยความเคารพ